โค้ด 30%ของ LINE MAN Wongnai ปัจจุบันนี้ถูก generate ด้วย AI เรียบร้อยแล้ว
3 จุดตายที่บริษัทไทยมักจะพังเมื่อใช้ AI ครับ คุณโบ๊ทจาก Bluebik เอางานวิจัยจากองค์กรของไทยกว่า100องค์กร จะมีดร.ณภัทรคุณหมออา คุณยอดวงใน
เกิดจากการลองผิดลองถูก แต่ตกผลึกการใช้ AI ออกมาเป็น4 layer นะครับ ติดอาวุธทุกคนให้ใช้ AI layer ที่ 2 คือการลด cost layer ที่ 3 enhance capability เป็นสิ่งบังเอิญ หลังจากเราพยายามที่จะ cost savings AI มันทำงานได้ดีกว่าคนในทุก metrics ข้อสุดท้ายคือทำ main product ให้เป็น AI driven
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ AI มันกระทบการจ้างงาน
เราควรจะ specialize ใน industry ไหน อาหาร แพทย์ wellness
ผมคิดในใจมันจบแล้วครับนาย คือไม่รู้จะแข่งยังไง
จีนใช้ DeepSeek เป็น100โรงพยาบาลแล้วครับ ผมคิดว่า wave นี้เนี่ยเป็น wave สุดท้ายแล้ว
Executive Espresso.
จังหวะนี้ออมเงิน US ดอลลาร์ต้องบัญชี EFCD จาก SCB รับดอกเบี้ยสูงสุด 3%ต่อปี เรทดีออมได้ทันที เปิดบัญชี EFCD ที่แอป SCB Easy
ทำไมองค์กรไทยยังล้มเหลวกับการปรับใช้ AI 3 จุดตายที่บริษัทไทยมักจะพังเมื่อใช้ AI ครับ วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่อง AI อีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ AI แบบใช้ส่วนบุคคล แต่เป็นการใช้ระดับองค์กร เพราะถ้าเกิดเราไม่สามารถข้ามไปสู่การใช้ระดับองค์กรได้ ประเทศไทยไม่สามารถเดินหน้าได้ องค์กรคุณก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ เนื้อหานี้ผมจะเอามาจากงาน The Standard Economic Forum ในเวที Tech Stage ครับ ซึ่งคุณโบ๊ทจาก Bluebik เนี่ยได้มาให้คำแนะนำแล้วก็เอางานวิจัยเอางาน research ที่เขาทำมาจริง จากองค์กรของไทยกว่า100องค์กรที่ทำร่วมกับ The Standard ว่า state ขององค์กรไทยวันนี้เป็นยังไง รวมไปถึงผมจะเอาอีกจากเวทีหนึ่ง Main Stage นะครับ เป็นเวทีที่พูดเรื่อง AI กับ Workforce จะมีดร.ณภัทรจะมีคุณหมออา แล้วก็จะมีคุณยอดวงในมาพูดนะครับ คุณยอดนี่พูดชัดเจนนะ แล้วผมอยากใช้คำนี้เลยนะว่าทุกท่านมันจบแล้วครับนาย มันจบจริงๆนะครับ ถ้า AI คุณทำได้ดีจริงๆ คนมีโอกาสตกงานจริงๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณยอดพูด แต่เราจะปรับตัวยังไง เราจะแก้ไขกันยังไง ทางออกคืออะไร เดี๋ยวเราจะหากันนะครับ โอเค งั้นไปเรื่องแรกก่อน ทำไมองค์กรไทยพยายามใช้ AI มาหลายปี แต่ยังไม่เห็นผลชัดเจน งานศึกษาครับของ BCG จริงๆของงานหลายวิจัยนะ คุณซิกเว่จาก True Dtac ก็พูดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าบริษัทที่ใช้ AI ได้ผลจริง มีผลตอบแทนจากการลงทุนสูงกว่าคู่แข่งถึง 1.5 เท่า แต่ในประเทศไทย 97% ขององค์กรไทยใช้ AI แล้ว เยอะนะฮะ 80% ของผู้บริหารพูดเรื่องนี้ทุกวันเลยครับ เป็นประจำ 40% ยกขั้นให้เป็น Core Agenda หรือเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่ความจริงบรรทัดสุดท้ายก็คือ ยังไม่มีองค์กรไหนในไทย ที่ใช้ AI ขับเคลื่อนได้จริง จริงๆ ในต่างประเทศตัวเลขคล้ายๆกันเหมือนกันครับ McKinsey เพิ่งทำล่าสุดมาเหมือนกันเลยครับ คือองค์กรที่ใช้ AI ขับเคลื่อนได้จริง ๆ มีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูงมาก สถานะจริงเป็นยังไง องค์กรไทยใช้แล้วแต่ยังผิวเผินครับ ส่วนใหญ่องค์กรไทยยังใช้อยู่แค่ early stage คุณลองคิดภาพตามว่าคุณใช้อะไรอยู่บ้างนะ เริ่มใช้แล้วแต่จำกัดอยู่เพียงแค่ 1-2 ฟังก์ชัน เช่น customer service ก็คือใช้แชทบอทเพื่อลดต้นทุน เอาแชทบอทมาคุยกับลูกค้า Marketing Automation ทำงานของการตลาดที่เอา Automate บางส่วน หรือ Data Analytics ที่ยังแยกส่วนจาก Core Strategy หรือใน The Standard เองเราเริ่มใช้พิสูจน์อักษรแล้วเริ่มใช้ gen ภาพแล้วใช้อะไรหลายอย่าง แต่ก็ต้องยอมรับว่าอยู่ใน early stage แหมมันก็เพิ่งเริ่มเนาะถ้าเห็นใจกันตามตรง แต่นี่คือข้อเท็จจริงครับว่า องค์กรไทยยังไปไม่สุดใช้แค่ผิวเผิน แม้ว่าองค์กรไทยจะใช้อย่างผิวเผินนะครับ จริง ๆ มีองค์กรหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาใช้ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างไปข้างหน้า หรือว่าก้าวล้ำกว่าคนอื่นนะครับ นั่นก็คือคุณยอดชินสุภักกุล CEO LINE MAN Wongnai นั่นเอง เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเขาใช้ 4 layer ไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างชัดเจนนะว่าใช้ layer ไหนได้ประโยชน์อะไรครับ
เราก็มองการใช้ AI ออกมาเป็น 4 layer นะครับ layer แรกซึ่งง่ายที่สุดเลยก็คือว่าติดอาวุธทุกคนให้ใช้ AI นะครับ ซื้อ Gemini ให้ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคน request AI ตัวที่ 2 ได้ แม้กระทั่ง layer ที่ง่ายที่สุด คือใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยบางบริษัทยังไม่สามารถที่จะทำได้เลย ติดเรื่อง privacy บ้าง ติดเรื่องไม่ได้ budget ไว้บ้างนะครับ ผมถามพนักงานว่าเฮ้ยการใช้ AI เนี่ยช่วย ประสิทธิภาพของคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าทุกคนที่เป็นเด็ก junior level ตอบว่ามากกว่า 30%เพราะฉะนั้นคือการที่คุณไม่ติดอาวุธให้เขาเท่ากับว่าเขาเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าบริษัทที่ติดอาวุธไปแล้ว 30%โค้ด 30%ของ LINE MAN Wongnai ปัจจุบันนี้ถูก generate ด้วย AI เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทีมที่ไม่ได้ใช้ AI ก็อาจจะสามารถเขียนโค้ดได้ช้ากว่าประมาณ 20-30%นะครับเป็นต้นเนาะ layer ที่ 2 คือเราเรียกว่าการลด cost เอา AI ไปช่วย improve ในเรื่องของกล้ามเนื้อใหญ่ที่อาจจะสามารถ lean ได้มากกว่าเดิม ดูได้จากจำนวนแผนกที่มีคนเยอะๆนะครับ ซึ่งเรา identify ออกมาเป็น 2-3 แผนก แผนกแรกคือ customer service เพราะ customer service เรามีประมาณ 4-500 คนเพราะถ้าเกิดว่า AI มันช่วย improve ได้สักประมาณ 10-20%มันก็ลดคนไปได้แล้ว 50-100 คน แผนกที่ 2 คือ sales sales เรามีประมาณ 300 คนเหมือนกัน แผนกที่ 3 จริงๆ ก็คือ developer เนี่ยแหละ เพราะ engineer เรามีประมาณ 500 คน มัน developer เขียนโค้ดได้เร็วขึ้น 30%ก็สามารถ improve performance เขาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราเอง launch AI สำหรับ customer service ออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทุกวันนี้ serve ประมาณสัก 25%ของจำนวน query ทั้งหมดแล้วนะครับ เราเริ่มจากเคสที่มัน common มากที่สุดก่อน ก็คือติดตามว่าตอนนี้ออเดอร์ถึงไหนแล้วเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือเริ่มจาก SOP ที่ มีความถี่มากที่สุดก่อน เพราะว่าเวลาไป solve SOP นั้นเนี่ยมันจะได้ลด cost ได้ทันทีนะครับ แต่สิ่งที่เรา unlock นะครับไม่ใช่ cost savings นะครับเป็น layer ที่ 3 อันนี้เป็นสิ่งบังเอิญที่หลังจากเราพยายามที่จะ cost savings แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยกลายเป็น enhanced capability เพราะปรากฏว่า call center เนี่ยเรา implement ไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า AI มันทำงานได้ดีกว่าคนในทุก metrics นะครับไม่ว่าจะเป็น customer satisfaction นะครับไม่ว่าจะเป็น accuracy นะครับเพราะคนเนี่ยไม่ได้ perfect เนาะ call center 500 คนของเรา เราต้อง train ขึ้นมากว่าจะลง floor ได้ พอลง floor ได้ปุ๊บ 6 เดือนออกละนะครับแถมจำ SOP ได้ไม่หมดอีก เพราะว่า ข้อมูลมันเปลี่ยนตลอดเวลาเป็นต้นนะครับ ข้อสุดท้ายคือทำ main product ให้เป็น AI driven นะครับพูดง่ายๆคืออย่างของ LINE MAN ก็เป็นพวก merchant product POS ต่างๆ หรือว่า food delivery อันนี้ผมมองว่าเป็นข้อที่ยากที่สุด เพราะปกติแล้วเนี่ยคนโดยเฉพาะ consumer ทั่วไปเนี่ยจะมีความ คาดหวังค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจะทำให้ AI มันฉลาดกว่า Food Delivery ปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักนะครับ เช่น ให้แนะนำร้านอาหารที่ฉันอยากกินนะตอนนี้ซิมันอาจจะไม่มี context awareness ว่าทุกวันนี้คุณหิวหรือเปล่า คุณอยากกินอะไร มันอาจจะไม่มี context ทั้งหมดในการทำให้ recommendation มันแม่น เพราะฉะนั้นคือ layer สุดท้ายต้องบอกว่าคนพูดเยอะแต่ยังไปกันไม่ค่อยถึงนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ layer 1 layer 2 layer 3 มากกว่า ความยากที่สุดจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ตัวโมเดลเองนะครับ ความยากจริง ๆ คือการสร้าง layer ที่มัน integrate กับบริษัทเรามากกว่านะครับ ซึ่งมันมีหลายส่วนมากนะครับพอ implement จริงเนี่ยยากกว่าที่คิด ใช้เวลานานกว่าที่คิด แต่ผลดีกว่าที่คิดพอผม implement ตัว call center แล้วผมดูทุก metrics มัน outperform คนหมดเลย ผมคิดในใจมันจบแล้วครับนาย นะครับ คือไม่รู้จะแข่งยังไง โดยเฉพาะในแผนกที่เป็นกล้ามเนื้อใหญ่ที่มีคนเป็นปริมาณมาก เพราะอะไร เพราะมันคุ้มในการ implement มันก็ค่อนข้างจะยากมากสำหรับ junior white collar worker ที่จะหางานในอนาคต
จุดตายครับมาดูกันครับ 3 ด้านที่ทำให้องค์กรไทยพังทุกครั้งที่เริ่มทำ AI 1. คนครับ People and Organization เรายังไม่มีคนที่รู้จริงพอจะใช้ AI ให้เกิดผลนั่นเอง มีเพียง 11% ขององค์กรที่แต่งตั้งผู้นำด้าน AI โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่ ฝากงานไว้กับ IT หรือว่า CIO 2. Skill Gap ครับสูง ผลิตวิศวกรได้แต่ไม่ตรงกับสายนั่นเอง คือไม่มีคนที่เข้าใจเรื่องนั้นจริง ๆ มาทำ 3. AI literacy ต่ำครับ คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจขีดจำกัดหรือศักยภาพของ AI ที่แท้จริง หรือการ upskill reskill น้อยมาก ตัวเลขนี้น่าตกใจครับ องค์กรไทยน้อยกว่า 10%ของพนักงานเคยอบรมด้าน AI ครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำกันเรื่องนี้เลย นี่คือจุดตายจุดแรก จุดตายที่ 2 ครับ คือเรื่อง process และ governance หรือด้านกระบวนการ การใช้ AI ไม่ใช่เหมือนต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลยครับ มีเพียง 15%ขององค์กรที่มี AI governance framework ชัดเจน คือมี framework ในการใช้งานที่ชัดเจน และองค์กรส่วนใหญ่มักมองหาแต่ Quick Win แต่ไม่สร้างระบบระยะยาว ขาดการวัดผลแบบต่อเนื่อง ไม่มี Data Governance ข้อมูลกระจัดกระจาย และเสี่ยงเรื่อง PDPA อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่หลายงานวิจัยบอกตรงกันก็คือการทำ AI มันไม่ใช่การเอา AI มาใช้ในเชิงเทคโนโลยี การเอา AI มาใช้คือการที่คุณต้อง reprocess หรือการเข้ามา integrate บูรณาการอยู่ใน workflow ถ้า workflow หรือการทำงานของคุณยังไม่เปลี่ยนไม่เข้าใจ ไม่มี Data ไม่สามารถเอา AI มาใช้ได้แน่นอน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น The Standard ครับ ตั้งแต่ทำข่าวเนาะหาเทรนด์รวบรวมข้อมูลทำเป็นเรียบเรียงขึ้นมา เขียนสคริปต์ทำเป็นข้อมูลข่าวจริง ช่วยเรียบเรียง ช่วยแปล จนมาถึงการทำภาพทำกราฟิกทำอินโฟกราฟิก ใส่วิดีโอ โพสต์ feedback ดู Data วนกลับมาในรอบแรก ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดเราไม่กาง workflow ออกมาทั้งหมดมี AI ก็เท่านั้นแหละครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ยังไม่นับโอ้โหใครทำเรื่องของ supply chain ทำเรื่องของ manufacturing ทำเรื่องของ banking ทำเรื่องของกฎหมายเรื่องของ healthcare ทุกอุตสาหกรรมมี workflow ของตัวเอง อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของโลกเลยครับ เพราะว่าองค์กรส่วนใหญ่ยังไม่สามารถ transform workflow ของตัวเองได้ นั่นคือจุดตายที่ 2 จุดตายที่ 3 คือ technology and infrastructure หรือว่าด้านเทคโนโลยีครับ AI ฉลาดได้เท่ากับข้อมูลที่มันกินเข้าไปครับ ปัญหาคือองค์กรไทยไม่พร้อมด้าน Data Readiness พึ่งพา Cloud หรือ Third Party Tool สูง แต่ขาดระบบกลางของตัวเอง และยังไม่กล้าลงทุนด้าน Data Infrastructure ระดับประเทศ ก็คือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลย ถ้ามันไม่มีข้อมูลมันก็จะได้ความรู้เท่ากับองค์กรทั่ว ๆ ไป เป็น flat ทั่ว ๆ ไปนั่นเอง
ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันก็ถูกจัดหมวดออกมาอยู่ใน 3 รูปแบบแหละว่า
อืม
ในการทำเรื่องของ AI transformation ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในหมวดของเรื่องของคนเรื่องของ people and organization นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
skill หรือเรื่องอะไรต่างๆ มีปัญหาเรื่องของกระบวนการเรื่องของ
อืม
process การวัดผล
ค่ะ
การควบคุมนะครับการกำกับดูแล ไปจนถึงเรื่องของฝั่งเทคโนโลยีเองก็เช่นกันว่าในการทำเรื่องของ
อืม
AI ไม่ใช่ว่าวันนี้เราซื้อเทคโนโลยี AI มาใช้เลย แต่ว่ามันมีเทคโนโลยีพื้นฐานอีกหลายอย่าง
ค่ะ
ที่เราเองก็จะต้องมีการลงทุนระหว่างทางด้วย
อืม
คำถามก็คือแล้วทำไงดีครับ คุณเคนฮะ พูดปัญหามาทั้งหมดแล้ว เออ รู้แล้ว ต้องทำอะไร คุณโบ๊ทบูบิกเขามีคำตอบครับ นี่คือทางรอดและ checklist สำหรับองค์กรที่อยากเริ่มต้นทำ AI Transformation นะครับ มี 3 อย่างด้วยกันหลักๆ People Process แล้วก็เทคโนโลยีนั่นเอง เริ่มที่ People และ Organization ก่อนครับ 1. ต้องตั้ง Dedicated AI Leader คือต้องมีผู้นำที่เขาทำเรื่องนี้จริงจัง อย่าไปฝากงานกับคนอื่นครับ เขาทุ่มเทแล้วก็จริงจังทำแค่เรื่องนี้เลย 2 ครับ สร้าง AI literacy for all คือยังไงก็ต้องสอนคนหรือว่าให้เขาได้ลองใช้ มีคนที่คอยประกบ คือเขาต้องมีความรู้พื้นฐานด้าน AI 3. เริ่มทำงานข้ามทีมครับ Business แล้วก็ Tech ด้วยแนวทาง Agile คือ Business เองก็ต้องเอาเรื่องของ AI เทคโนโลยีทีม Tech เข้าไปช่วย ทีม Tech เองจะทำ pure ๆ มันก็ไม่รอดถูกไหมฮะ ก็ต้องเอา Business เข้ามา ก็คือเกิดการทำงาน cross industry อย่าลืมครับ เราใช้ AI ไม่ได้เพื่อ AI นะครับ เราใช้ AI เพื่อ Business ถูกไหมฮะ ใช้ทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับ และ up skill ผ่าน Pilot Project และ Hackathon คือการ up skill แบบ pure ๆ มันอาจจะไม่ทันใจเนาะหรืออาจจะยากเกินไป เราใช้ Pilot Project เลย คือเริ่มต้นทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่มี ROI ที่คุ้มค่า มีเรื่องของผลตอบแทนที่อาจจะทำให้ลูกค้าเราได้เพิ่มขึ้น ลด cost หรือว่าทำให้เราได้ insight ใหม่ ๆ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ให้ทดลองทำแบบนั้น แล้วเรียนรู้พร้อม ๆ กัน หรือจะทำ hackathon ก็ได้ เรียนรู้ผ่านการทำ hackathon นะครับ 2ครับคือ process ครับ process เนี่ยเริ่มวาง governance framework ที่ทำให้คนมั่นใจในการใช้ AI เอายกตัวอย่างง่ายๆในองค์กรผมเนี่ย ผมบอกชัดเจนแล้วถ้าคุณใช้ AI ตรงไหนให้คุณเขียนกำกับเลยว่าอันนี้มันเป็นเรื่องภาพที่ทำมาจาก AI เป็น text ที่ AI ช่วย คือต้องมี framework ยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เป็นธุรกิจแบบโอ้โหที่มันมีความเสี่ยงมากๆ ยังไงคุณก็ต้องมี framework เช่นการแพทย์อย่างนี้เป็นต้น คุณจะไว้ใจได้ยังไง ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจแล้วไม่ใช่หมอจริงนะแต่เป็นหมอ AI เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยต้องมี framework นะครับ แล้วอย่าลืมครับ วัดผลด้วย leading indicators คือถ้าไปวัดด้วยแค่ยอดขายวัดด้วยเรื่องของ performance ชัดเจนเนี่ยผมว่ามันจะยากเพราะมันเพิ่งเริ่มเนาะเขาก็เลยแนะนำให้วัดด้วย leading indicators ก็คือ OKR ที่เร็วและต่อเนื่องนะครับ 3 ครับเทคโนโลยีครับ ลงทุน Data Transformation นะครับมันไม่มีการเสียใจที่คุณลงทุนแน่นอน ยังไงคุณต้อง move ไปทางนี้นะครับการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดก็คือการไม่กล้าลงทุนนั่นเอง ยังไงคุณต้องทำ Data Transformation นะครับทำ Cloud Infrastructure เพื่อ go to market ได้เร็ว ยังไงก็ต้องใช้ Cloud ในวันนี้จะใช้มาเซิร์ฟเวอร์เป็นตู้ๆ ก็คงไม่ทันการ และออกแบบระบบให้ Cyber Secure ตั้งแต่เริ่มต้น คุณเห็นข่าวใช่ไหม วันนี้scam คุณเห็นเรื่องของ call center หรือว่าคุณถูกแฮ็กข้อมูลมากมาย เรื่องนี้จำเป็นมาก ๆ นะครับ ที่จะต้องมีระบบ layer มี firewall มี Cyber Security ที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับ
เรื่องแรก
อืม
ในกลุ่มของ people organization ก่อนเนี่ยเราอยากจะเห็น dedicated AI leadership
อืม
เราอยากจะเห็นอย่างน้อยเนี่ยงาน AI ไม่ใช่งานฝากนะครับเป็นงานที่มีเจ้าภาพในฝั่ง
ค่ะ
workforce เองเนี่ยก็ต้องมี literacy ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำพวก cross functional collaboration เรื่องของ agile นะครับอย่างน้อยการ
ค่ะ
implement วิธีการทำงานแบบ agile ในโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมควรจะต้องเริ่มทำส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ process
อืม
เราก็มองไปถึงเรื่องของ governance นะครับใน enterprise ว่าที่เราเห็นว่าอุปสรรคหลัก ๆ คือทุกคนกล้าๆกลัวๆหรือคนที่ทำมักจะโดนต่อต้าน นะครับรวมไปถึงเรื่องของ Change Management ด้วย governance แล้วก็ Change Management นะครับที่เราควรที่จะต้องมีการทำเพื่อให้ลดแรงต้านพวกนี้ลงนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของการวัดผลนะครับการวัดผลเนี่ยเราควรที่จะมองเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
leading indicator เยอะๆหน่อยนะครับเพราะอยากจะวัดให้ได้เร็วนะครับและเราอยากจะเห็นแนวโน้มตรงนั้นเนี่ยมา
ค่ะ อืม
predict ได้ว่าสุดท้าย return จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเองนะครับก็คือเรื่องของฝั่งเทคโนโลยีนะครับเราคงจะต้องมีการลงทุนหลาย ๆ อย่างนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำเรื่องของ data transformation ผมเชื่อว่า moment เนี้ยเป็น moment ที่ทำได้เป็น no regret move
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้เครื่องมือ AI แต่การทำ Data ให้ดี ให้มีข้อมูลที่มีคุณภาพนะครับการเก็บข้อมูลเยอะๆ การที่ทำให้เราทำถูกกฎหมายด้วย ไม่ได้ไปผิดกฎหมาย PDPA ไม่ได้ไปผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้ก็จะทำให้เรามีข้อมูลที่มีคุณภาพ อย่างน้อยเราเอาไปทำ analytics ไปทำ data driven decision making นะครับและถ้าเกิดว่าเราเอา
ค่ะ
tool ที่เป็น AI มาใช้เนี่ยเราจะมีความพร้อมเยอะกว่าคนอื่นมากนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น
อืม อืม
checklist เบื้องต้นที่มาจาก teaser ของตัว Survey Report ตัวนี้นะครับ
Report
ซึ่งตัวเต็มเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
และสุดท้ายครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ AI มันกระทบการจ้างงาน AI มันผมใช้คำว่ามันมา transform ระบบการทำงานของเราให้มันไม่เหมือนเดิมไปอีกต่อไป คือมันไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่ AI อ่ะมันเป็นคนจริง ๆ ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เจนเซนหวงพูดนะครับ AI เนี่ยทำไมมันต่างจากคอมพิวเตอร์ มันต่างจากเทคโนโลยีที่เราเคยทำมา เพราะมันไม่ใช่ tools ครับ แต่มันเป็นทีมครับ มันเป็นทีมได้เลยก็คือ agent ถ้าเราทำไปถึงสุดทาง ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกว่าก็มีบางองค์กรทำได้แล้วจริง ๆ โจทย์ที่เราต้องคิดกันต่อในฐานะทุกท่านที่เป็นนายจ้างหรือลูกจ้างเองก็ตามทีคนทำงานทั่วๆไปเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไร เราต้องหา task งานใหม่ๆยังไง มนุษย์ต้องทำอะไร upskill reskill อะไร เพื่อที่จะทำงานร่วมกันกับ AI ได้ ผมว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ไม่ใช่แค่เรื่อง AI แต่เป็นเรื่องอนาคตของทุกคนจริง ๆ ซึ่งเราจะไปลองไปฟังบทสรุปของ 3 ท่านนะครับว่า skill อะไรที่จำเป็นที่สุด
คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เก่งในระดับ top 25%ในงานนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณก็จะมีงาน เพราะว่ามันก็ต้องเป็นคนมีคน train AI ต้องมีคนเขียน knowledge base ต้องมีคนคอย evaluate AI นะครับ อย่างที่ 2 คือถ้าคุณเป็น middle level manager ขึ้นไป จนถึงระดับ head หรือ CEO อ่ะพูดง่ายๆ ก็ไม่มีใครอยาก replace ตัวเอง เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเกาะเก้าอี้ไว้แน่น แล้วก็จะไม่ยอมให้ AI มา replace ตัวเขานะครับ อย่างที่ 3 ก็คือมันจะมีงานใหม่ๆบ้างที่มันเกี่ยวกับ AI supply chain แต่ถามว่าถ้าเทียบกับงานที่มันหายไปมันอาจจะแค่ 20%เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเก่งใน 20%แรก 25%แรก น่าจะยังมีงานอยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายคืองานที่ยังคงต้องใช้ interpersonal skills แล้วก็ human touch มันก็ยังถูกแทนได้ยากอยู่นะครับ ตั้งแต่พยาบาลหรือว่า PR ทีมที่วันนี้ผมมี PR ทีมมาก็ยังไม่หาย เพราะว่าก็ยังคงต้อง
หรือพี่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 ไรเดอร์ยังมีอยู่ถูกไหมครับ
อยู่ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมก็จะ touch อยู่เหมือนกันว่าไม่ใช่แค่งาน junior white collar worker เท่านั้น แต่งาน blue collar บางอย่างก็จะหายไป ที่เป็นงานที่ AI ทำได้ดีกว่า พี่เคนไปอเมริกามาได้นั่ง
ครับ
Waymo ไหมฮะ
ได้นั่งครับ
มันดีกว่าคนขับรถทั่วไปไหมครับ
มันดีกว่าเยอะครับ เพราะเขาไม่พูดกับเราครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
เขาไม่กวนใจเราเราก็ส่งตรงทุกอย่าง
ใช่ไหมครับ
perfect ผมใช้คำนี้เลย
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็
ครับ
a matter of time ว่าเมื่อไหร่ตรงนั้นมันจะถูก expand ไปทั่วโลก ผมคิดว่าเราควรจะต่อรองมาก ๆ กับบริษัทที่เอา AI เข้ามาทำธุรกิจในเรานะครับ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยแน่นอนว่าบริษัทระดับโลกส่วนมากจะมีออฟฟิศในไทย แต่มักจะเป็นแค่ Sales and Marketing นะครับ แต่ไม่มี development ไม่มี research ไม่มี skill worker จริง ๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราขาดมาก ๆ ก็คือ skill นะครับ คือเราไม่มีทักษะทางด้าน AI มากหรอกในเรื่องของการผลิต แต่เราต้องการสิ่งนั้นมากขึ้นในโลกอนาคต เพื่อติดอาวุธให้คนไทย เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าควรจะต่อรองให้มากๆ เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ และเราต้องพึ่งเขาอยู่ในปัจจุบันนี้เพื่อเอาความรู้เข้ามาในประเทศไทยก่อน
คือผมว่า ภาครัฐควรจะโฟกัสกับการเพิ่มประสิทธิภาพของตลาดแรงงานครับ อันนี้พูดภาษาคนง่าย ๆ เลย คือทำไงก็ได้ให้คนที่เปลี่ยนงานเนี่ยหางานใหม่ได้เร็วที่สุด และเป็นงานที่match กับ skill ของเขา แล้วก็ employer คือคนที่จ้างเนี่ย ชอบแบบนี้ นี่ต้องบอกว่าหลายตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ทุกบริษัทที่ freeze หรือไม่จ้างงานนะครับ หลายบริษัทเนี่ยเปิดรับนะครับ แต่มันไม่มีคนมาสมัคร คือถ้าไปดูนักเศรษฐศาสตร์หลายคนทำงานวิจัยออกมา คือเราแรงงานขาดครับ ขาดแรงงานมา fill ตำแหน่งพูดถึงเรื่องเด็กจบใหม่ white collar junior ซึ่งโดนกระทบหนักมาก เคยมีความคิดเหมือนกันว่าจริงๆ แล้วอาจจะมีความจำเป็นต้องมี unemployment insurance ก็คือเป็นประกันเปลี่ยนงานหรือประกันตกงานอาจจะเป็นแบงก์มารวมกันหรืออะไร แล้ว partner กับภาคเอกชนที่จริง ๆ ก็ต้องงาน แรงงานอยู่ดีแหละ วันยังค่ำอาจจะต้องการน้อยลง แต่การที่มีตรงนี้match เข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้win-win กันทุกฝ่าย ฝ่ายที่เป็นน้องๆ ก็อาจจะได้รับความอุ่นใจเนาะฝ่ายที่เป็นบริษัทก็อาจจะได้pipeline เด็กใหม่ที่คอยมาฝึกงานได้ แล้วภาครัฐเนี่ยอย่าไปทำเยอะ แค่ subsidize แบบห่างๆ อาจจะเป็น wage subsidy หรืออะไรอย่างนี้เป็นแรงงานเข้าไปนะครับ
ผมคิดว่าฟังมามันส่วนใหญ่วิวก็อาจจะดูไม่ค่อยดีสำหรับน้องๆนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนมีความหวังนะครับ แต่ว่าการมีความหวังอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่ากลัว ผมต้องบอกครับ อันนี้ในวิวผมนะ ผมคิดว่า wave นี้เนี่ยเป็น wave สุดท้ายแล้ว หมายถึงว่าคือโอเคเรามีหลาย wave มีอินเทอร์เน็ตมีอะไร ซึ่งเราพลาดทุก wave นะครับ แต่ wave นี้เนี่ย wave AI เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราพลาดจริงๆเนี่ยมันอวสานของจริงครับ คือผมทุกคนเห็นในหนัง Star Wars ในหนังอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นจริงแล้วผมอันนี้โน้ตกับน้องๆนะโอเค ความเก่งทาง academic ผมพูดกับบุคลากรทางการแพทย์แล้วกันครับของหมอเนี่ยหลายท่านอาจจะเจอนะหมอบางท่านเนี่ยเก่งมากเลยแต่ว่าอาจจะพูดไม่ค่อยดีนะอันนี้ในอดีตเนี่ยก็คือคนก็อยากไปหาเพราะเขารักษาเก่งจริง แต่ปัจจุบันเนี่ยในเมื่อหมอที่เก่งมากๆกับหมอบวก AI อาจจะเก่งไม่ต่างกันเนี่ย keyword สำหรับบุคลากรทางการแพทย์หรืออาชีพอื่นเช่นโปรแกรมเมอร์มันอาจจะไม่อยู่ที่ความเก่งสิ่งนั้นแล้วครับมันอาจจะอยู่ที่ soft skill ดังนั้นผมคิดว่ายังไง soft skill เป็นสิ่งที่ต้องสร้าง ซึ่ง ผมคิดว่าแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ก็ยังมีประเด็นอยู่ดังนั้น ต้องเน้นอย่างนี้จริงๆ และสุดท้ายผมคิดว่าเราเองจะมามองว่าเราจะเป็นผู้ซื้อนะครับหรือว่าเอาผมพูดตรงๆบุคลากรทางการแพทย์เราคือซื้อเทคโนโลยีเข้ามาซื้อหุ่นยนต์ผ่าตัด ซื้อนั่นนู่นนี่เข้ามาแล้วเราก็สร้างมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายผมคิดว่าเราก็จบเกมอวสานผมคิดว่ามันต้องถึงจุดแล้วที่เราต้องทำการคิดค้นนวัตกรรมตัวเอง แล้วเอาไปขายต่างชาติบ้างผมยกตัวอย่างเช่นการผลิตยาในอดีตนะครับอาจจะใช้เงินหลายแสนล้านบาท แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะลดการมูลค่าต้นทุนในการผลิตยาจากหลายแสนล้านเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่พันล้าน ซึ่งมันเป็นโอกาสของประเทศไทยแล้วมีtalent อยู่มากมายที่มาช่วยกันได้ครับ อยากให้เชื่อใจพวกผมหน่อยก็คือผมอายุ 31 คือหมายถึงว่าคน generation ผมเนี่ยเวลาพูดอะไรไปเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยเชื่อนะครับดังนั้น AI อย่างเงี้ย Large Language Model เนี่ยจะเอาไปใช้กับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยในเมื่อผู้ใหญ่มองว่ามันอันตรายเกินไปในขณะที่จีนใช้ DeepSeek เป็นร้อยโรงพยาบาลแล้วครับแล้วก็เห็นผลแล้วเนี่ยเราเห็นชัดเจนดังนั้น อยากให้เชื่อถ้าเกิดโอเค เชื่อแล้วยังไม่กล้าเชื่อเนี่ยงั้นเปิด sandbox ได้ไหมเปิดอิสระให้ทดลองในกลุ่มเล็ก เพื่อพิสูจน์ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ผมว่านวัตกรรมเราจะขยายใหญ่ได้อีกมากครับ
ที่สำคัญคือการเจาะว่าเราควรจะ specialize ใน industry ไหน อาจจะไม่ได้มี foundational model ของตัวเองก็ได้ แต่คนไทยเนี่ยอาหาร แพทย์ wellness มานวดมาอะไรแล้วแต่เนี่ยคือผมคิดว่าการผลิตยา biodiversity พวกนี้มี potential สูงมาก แล้วเราไม่เคยลงกับมันจริงๆสักที ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเวลาแล้ว เพราะว่าเราลงกับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราแข่งกับชาติอื่นได้ง่ายกว่าไปลงอะไรใหม่เนาะก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้แล้วกันครับ
ซึ่งผมคิดว่าในช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นการบอกนะครับว่า AI มันไม่ได้แค่มาแทนคน แต่มันทดสอบผู้นำและมันทดสอบองค์กรของคุณจริง ๆ ว่าพร้อมกับอนาคตมากแค่ไหนครับ